ชีวิตหนอพอเรียบเรียงได้เพียงนี้ เกิดและมีเปลี่ยนแปลไปไม่คงมั่น จุดจบแห่งชีวีนี้เหมือนกัน อยู่ที่สั้นหรือยาวอาเวลา คุณสุรชัยก็เป็นเช่นครูอีกผู้หนึ่ง สอนคนซึ่งยังอยู่ให้รู้ว่า ความตายมีแด่ทุกคนบนโลกา ถึงคาดหนอมรณามาแน่นอน เมื่อรู้เช่นเห็นเยื่องสุดเลี่ยงหลบ เกิดมาพบพุทธธรรมหลักคำสอน สั่งสมบุญทุนศรัทธาอย่างถาวร แม้จากจรบุญเสบียงตามเลี้ยงตน ขอผลบุญที่คุณสร้างครั้งมีชีพ เป็นประทีปส่องแสงทุกแห่งหน รวมบุญญาติหลานลูกทุกๆคน พาพ่อพ้นสู่สวรรค์ วิมานเทิน ครับท่านผู้เกียรติที่เคารพครับลำดับต่อไป นะครับจะเป็นการบำเพ็ญกุศลทอดผ้า บังสุกุลชุดสุดท้าย วางดอกไม้จันทน์และประชุมเพลิง นะครับวันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจาก ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจาก นายยุทธนา สอนมั่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะบ้า ท่านให้เกียรติเป็นประธานพิธี โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญ นายยุทธนาสอนมั่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะบ้า ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลชุดสุดท้าย และเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำวาง ดอกไม้จันทน์ เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ขอกราบนิมนต์ ท่านพระครู สุทธิวโรภาส รองเจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวง วัดท่าสแวง ประธานสงฆ์เป็นองค์พิจารณาผ้า บังสุกุล และเป็นประธาน ฝ่ายสงฆ์นำวางดอกไม้จันทน์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับในนามเจ้าภาพก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับนายยุทธนาสอนมั่น นะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ทำให้เกียรติมาร่วมบำเพ็ญกุศลเป็นเกียรติกับผู้วายชน นะครับเป็นกำลังใจกับทางเจ้าภาพนะครับผม ครับลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการวางดอกไม้จันทน์และศพและประชุมเพลิง นะครับขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูป นะครับ วางดอกไม้จันทน์ และเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติญาติพี่น้องเป็นลำดับถัดไป นะครับผมเรียนเชิญครับ
ไปได้ไปได้ร่างไป อยู่ดีสมสูเด้อน้องเอ้ยสบาย เอาลงไปนี่ ฝาสิ
ปีละเที่ยว
ได้อ่อน บ่ได้เดี๋ยว รวมเลย ได้เด้อ
ครับในนามเจ้าภาพก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับที่ให้ความเมตตากับทางเจ้าภาพ นะครับมาเป็นเกียรติกับผู้วายชน นะครับหลังจากที่ท่าน วางดอกไม้จันทน์แล้วนะครับเจ้าภาพมีความยินดีนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วม รับประทานอาหาร นะครับก่อนที่ท่านจะเดินทางกลับบ้านนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับหลังจากวางดอกไม้จันทน์แล้ว ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วม รับประทานอาหาร นะครับก่อนนะครับผม
เอาได้ของชำร่วยแล้วกินข้าวกินปลาก็เด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องบ้านท่าตะแบงทุกคนครับ ผู้ใดมี กิจธุระก็ตามสบายผู้ใดพ่อรับประทานอาหารรวมกับเจ้าภาพจัดไว้นี่เชิญนะครับ มีโต๊ะอาหารที่ทางด้านข้างเต็นท์นะครับทางข้างเมรุนี่ละ กินข้าวกินปลา กินน้ำสำราญก็จะค่อยกลับก็ได้ครับ อีแม่มาจังไดแม่เจ้ามาจังได มากับรถเองเลยบ่
พ่ออีพ่อบักเบา ไปใส่แล้วพ่อ ไปทางไหน ว่าจะมาหาว่าจะไกลเหรอหาว่าไปช่วย จะไกลว่ามีความ
แล้วเอาไว้ นายช่างสวัสดีครับนายช่าง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นายช่างนายช่างนายช่างใคร
ฮ้อนเลยฮ้อนอะไร
นายช่างภาษา
สารนี้ใส่หลานว่าเมื่อเขาเขาไม่ได้ซื้อ มีบ่ครับ ว่าที่ไอ้บักลายไอ้คำเพื่อน มาบอกนี่ 20 ล้านไปบ่มั่งลูกเอ้ย
เรียกก็จะบ่ได้พอบุญ
ไปเพื่อน
เด้อ ยับขาดนั่น
ยับเลย เดียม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 
แม่โอเค อาจารย์แม่โอเค แม่โอเคน่าสอง
จังหวัด แง่ผม
โอ้ยวินอยู่กัน
โวยเลยแม่โวยเลยโวยเลย
เราอยู่กันอยู่ไป
โวยเลย
ที่ไปร้านเนี่ย
บอกว่าไม่ห่วงหนูพูดเลย เพราะเราบอกว่า บอกหนูขึ้นของเหลือได้
เอาเบิดไปครับเบิดไป บอกเลยแต่เบิดก็สิเปิด
ผ่านลงก่อนผ่านลงก่อน
เอาผ่านลงก่อนแบ่งก่อนแบ่งก่อน
ผ่านลง ผ่านลงไปล่าง ถึงล่างมาเนอะ
ดึงล่างมาเลย เอามีพื้นที่มา แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวปวดขาเดี๋ยวจะเครียดออกมาจะนุ่มเอาเป็นเสือเพิ่ม เอาไป
เอาไก่หวยออกเราซื้อนั่นน่ะ4344แล้วเขามัก
เธอสุดท้าย
มันใจเครื่องเดียวก็ซื้อเก่ามันมักเข้าแม่เนาะ
ขึ้นแทงไว้ลูกขึ้นแทงไว้
ย้ายเครื่องเดียวก็ซื้อ แล้วมาเข้าเปรียบพอได้ก็ซื้อ ซื้อมันมัก
ไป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  พอแล้ว
พ่อลูก
ตึงเอาอยู่เลย
อีก
ใส่ไฟแล้วเนี่ย
ไปกินแล้วอ่ะ
กินไปกินแล้ว
จับเนี่ย
บอก
เธอจะฝากปิดด้วยเธอ ไฟระบายอากาศ อ้าวปิดปิดปิดโอเคแล้ว ปิดเลยมันจะได้ดูดขึ้น บอกอ้วนจะดูดขึ้นบนแล้ว
ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่มาช่วยครับ <chuckles>